สวัสดีจ้าแฟนๆเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะเจอกันเช่นประจำทุกวันเสาร์นะกับเจ๊ดำพรีวิวนั่นเองนะจ๊ะจะมาคุยกันก่อนเกมนะเกร็ดสถิติต่างๆความน่าจะเป็นตัวผู้เล่นที่เข้ามาจงสนามรวมไปถึงวิเคราะห์วิจารณ์กันแบบจัดเต็มแบบนี้ทุกวันเสาร์เราก็เจอกันแบบนี้ก็อย่าลืมนะจ๊ะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะติดตามมาได้ในทุกช่องทางเลยนะทั้งในแฟนเพจเจ๊ดำแล้วก็ YouTube Jdumofficial นะอย่าหายหล่อ Subscribe สั่นกระดิ่งให้ฉันด้วยเจ๊ดำพรีวิวสนับสนุนโดย Line @789 step มันทุกคู่น่าดูทุกเกมที่ @789 step อ้าววันนี้เห็นใส่เสื้อมาแบบนี้ชัดเจนเลยเราจะพรีวิวคู่แมนยูไนเต็ดกับอาร์เซนอลนั่นเองเฮ้จะบ้าเลยไง DerKlassiker นั่นเองนะหรือว่าคู่เอกแห่งบุนเดสลีกาเยอรมันตั้งชื่อกันมาแบบนี้ก็เหมือนเอลกลาซิโกที่มีบาร์เซโลนาดวลกับเรอัลมาดริดเหมือนแดงเดือดที่ลิเวอร์พูลดวลกับแมนยูไนเต็ดเหมือนเลอคลาสสิกที่เปแอสเชดวลกับโอลิมปิกมาร์เซยแต่พอเป็นเวอร์ชันเยอรมันเป็น DerKlassiker นั่นเองนะจ๊ะบาเยิร์นมิวนิกเสือใต้จะดวลกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เสือเหลืองนั่นเองนะคืนนี้นะคือวันเสาร์นะเตะกันเวลา 23:30 น.หรือว่า 5 ทุ่มครึ่งบ้านเรานั่นเองนะจ๊ะโดยคู่นี้เนี่ยนะก็ถือว่าเป็นเกมสุดคลาสสิกเลยก่อนหน้านี้เนี่ยเคยดวลกันมาทั้งหมดเนี่ยนะ132 นัดในทุกรายการที่ลงสนามนะเป็นบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยชนะไป65 เกมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ชนะไป33 แล้วก็เสมอกันไป34 นัดแปลว่าพี่เสือใต้เนี่ยนะเหนือกว่าเสือเหลืองเนี่ยเท่าตัวเลยนะชนะได้ถึง65นะจากที่ดอร์ทมุนด์ชนะแค่33นั่นเองนะยิงประตูเนี่ยนะรวมกันเนี่ยทั้งหมด132 นัดเนี่ยบาเยิร์นยิงไปทั้งหมด257 ประตูส่วนดอร์ทมุนด์ยิงไปแค่161 ประตูเท่านั้นเองนะก็ถือว่าสถิติตรงนี้ข่มดอร์ทมุนด์ชัดเจนทีนี้แยกย่อยให้กันแล้วกันนะในบุนเดสลีกาเยอรมันไว้พวกแกเจอมาทั้งหมด107 นัดเท่ากับว่าเกมคืนนี้จะเป็นนัดที่108 นะบาเยิร์นชนะ52ดอร์ทมุนด์ชนะ26และเสมอกันไป29 นัดบาเยิร์นเหนือกว่าชัดเจนนะเรื่องตัวเลขนะอ้าวทีนี้มาดูสถานการณ์ในบุนเดสลีกาเยอรมันก่อนจะเริ่มเกมคืนนี้กันบ้างกันแล้วกันนะทั้งคู่เนี่ยเบียดแย่งแชมป์กันอยู่แต่คะแนนก็ห่างกันอยู่พอสมควรนะไปดูกันที่เจ้าถิ่นที่เล่นในอาริอันส์อารีนาคืนนี้อย่างบาเยิร์นมิวนิกนะตอนนี้ลงเล่นไปทั้งหมด30 นัดเก็บไปได้72 คะแนนจากการชนะ 23 เสมอ 3 และแพ้ไปแค่ 4 นัดยิงได้ 89 เสีย 29 ประตูประตูรวมเนี่ยบวก 60 ลูกโอ้โหอ้าวส่วนทีมเยือนอย่างพี่เสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะจ๊ะอยู่อันดับ 2 นะ 30 นัดพวกเขาเก็บไป 63 คะแนนชนะ 20 เสมอ 3 แต่หนักแพ้ไปนิดนึงแพ้ไปถึง 7 เกมยิงได้ 76 ประตูนะเสียไป 43 ตอนนี้ก็บวก 33 ประตูจ้าก็เท่ากับว่าทั้ง 2 ทีมเนี่ยแต้มห่างกันอยู่ 9 คะแนนนะในการลุ้นแชมป์ช่วงโค้งสุดท้ายของบุนเดสลีกาเยอรมันนะเอาทีนี้มาดูสถิติส่วนบุคคลส่วนตัวของนักเตะกันบ้างกันละกันนะจ๊ะสำหรับดาราซันโวประจำทีมเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกก็ไม่พ้นอยู่แล้วชัดเจนโจชัวคิมมิชเฮ้จะบ้าเลยไงโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ศูนย์หน้าทีมชาติโปแลนด์วัย33 ย่าง 34 ปีนะที่ยิงทะลุ 40 ประตูมาตลอด 6-7 ฤดูกาลที่ผ่านมาฤดูกาลนี้เฉพาะในบุนเดสลีกาพวกกดไปแล้ว 32 ประตูนะถัดมาของบาเยิร์นก็เป็นแซชนาบรีนะจ๊ะอยู่ที่ 12 ประตูซึ่งทั้งสองคนนี้ยังไม่ได้ต่อสัญญาใหม่นะเหลือสัญญาแค่1ฤดูกาลนะเอาข้ามไปดูทีมเยือนอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กันบ้างกันละกันนะดาวซัลโวของทีมก็คือเออร์ลิงบราวท์ฮาลันด์ตอนนี้ยิงไปแล้วทั้งหมด 18 ประตูในซีซั่นนี้นะถัดมาก็คือมาโกรอยจังฮู้ ยิงไปทั้งหมด 9 ประตูนั่นเองนะจ๊ะทีนี้มาดูนักปั้นอย่างพี่พศอานนท์อุ๊บวิริยะพี่เอสุปชัยกันบ้างกันละกันดาราจอมแอสซิสต์นั่นเองนะจ๊ะโดยแอสซิสต์สูงที่สุดของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยคือโทมัสมุลเลอร์นั่นเองนะจ๊ะ16 ครั้งถัดมาเนี่ยเป็นโจชัวคิมิชที่10 ครั้งนะส่วนทีมเยือนอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยโอ้โหแอสซิสต์เยอะสุดก็คือมาโกรอยจังฮู้นั่นแหละนะจ๊ะ10 แอสซิสต์นะไล่ลงมาเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของยูเลมบรันที่8 แอสซิสต์นะอ้าวนั่นก็คือสถิติของทั้งทีมแล้วก็ของทั้งนักเตะแต่ละคนทีนี้มาดูฟอร์มย้อนหลังกันนิดนึงกันแล้วกันนะ5เกมล่าสุดในทุกรายการที่ทำการแข่งขันทั้งคู่เนี่ยฟอร์มเหมือนกันเลยเว้ยชนะ3เสมอ1แล้วก็แพ้ไป1เกมจาก5นัดล่าสุดนะโดยถ้านับเฉพาะในบุนเดสลีกาเกมล่าสุดเนี่ยบาเยิร์นบุกชนะอาร์เมเนียเบเลเฟลด์ 3-0 ส่วนโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยเปิดบ้านถล่มวอล์ฟบวกไป6-1เรียกว่าฟอร์มแรงด้วยกันทั้งคู่เลยเจอกันตรงเนี้ยมันไปอะค่ะแต่เจ๊ดำไปไล่ดูสถิติมาให้ไว้พวกแก head to head การเจอกันคู่นี้ไม่น่าเชื่อนะไม่ว่าดอร์ทมุนด์มันจะเก่งแค่ไหนจะดีแค่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะเจอบาเยิร์นล่าสุด7นัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้ทั้ง7เกมเลยเหลือเชื่อนะโดยเกมนัดแรกที่เจอกันในฤดูกาลนี้นะบาเยิร์นบุกชนะได้ที่ซิกแนลอิดูนาพาร์คเนี่ย3-2นะจ๊ะเกมวันนั้นเนี่ยเลวันดอฟสกี้เหมา2แล้วเป็นคิงส์ลีย์โกมันยิงอีกลูกให้บาเยิร์นส่วนเจ้าถิ่นในวันนั้นอย่างดอร์ทมุนด์เนี่ยได้ประตูจากยูเลนบรันแล้วก็เออร์ลิงบราวน์ฮาแลนด์นะแต่ก็แพ้ไป2-3 ซึ่งถ้าให้ย้อนกลับไปเจ๊ดำก็ไปหาสถิติมาให้อีกเนี่ยโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ชนะบาเยิร์นครั้งล่าสุดในบุนเดสลีกานั่นคือตอนที่โลกเรายังไม่มีโควิด -19 เลยนะนั่นคือปี 2018 นั่นเองนะโดยเกมวันนั้นเนี่ยเล่นในบ้านของตัวเองดอร์ทมุนด์เอาชนะบาเยิร์นไป3-2นะโดยคนทำประตูของดอร์ทมุนด์ในเกมวันนั้นยังมีชื่อของปาโกอัลกาเซอยู่เลยอะคิดดูสิแปลว่ามันก็เนิ่นนานเหลือเกินนะที่ดอร์ทมุนด์ชนะบาเยิร์นใน DerKlassiker ในเวอร์ชันบุนเดสลีกาเยอรมันปี 2018 นู่นเลยนะเอาทีนี้มาดูตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามกันหน่อยกันแล้วกันนะจ๊ะวันนี้บาเยิร์นเล่นในบ้านเนี่ยระบบก็จะงงๆหน่อย 3-5-1-1 ของยูเลนนาโกสมันนั่นเองนะประตูเนี่ยเป็นมาเนลนอยเออร์นั่นเองนะจ๊ะ3เซนเตอร์แบ็กใช้แบงเชแมงปาวาลูก้าแอกนองเดสแล้วก็ตัวกลางเป็นนิคลาสชูเล่นั่นเองนะวิงแบ็กซ้ายเป็นอัลฟอนโซเดวิสวิงแบ็กขวาใช้ทางด้านของแซชนาบรีนะคู่มิดฟิลด์เป็นเลออนโกเรตสกาเล่นร่วมกับโจชัวคิมมิชนะจ๊ะส่วนตัวรุกเนี่ยเป็นจามาลมัวเซล่ากับโทมัสมูลเลอร์หน้าเป้าโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นั่นเองนะเอามาดูทีมเยือนอย่างดอร์ทมุนด์ของทางด้านมาโกโรเช่กันบ้างกันละกันนะมาในระบบ 4-2-3-1 ประตูเนี่ยเป็นมาวินฮิตส์นะส่วนแนวรับ4คนมีทางด้านของมิรานปอนกราชิชนะตรงกลางใช้แดนอักเซลซากาดูเล่นเซนเตอร์แบ็กร่วมกับมาเนวาคันชีแบ็กซ้ายเป็นราฟาเอลเกเรโรนะทีมชาติโปรตุเกสนะจ๊ะคู่มิดฟิลด์นะใช้จูดเบลลิงแฮมกองกลางทีมชาติอังกฤษวัย18 ปีนะเล่นร่วมกับเอมเรชานอดีตคนเคยรักของพิมพ์มามหามเน่าหน่อยจังหวะในการโพสต์นี่มันดู10คูณรามรัจังหวะให้แชมป์ในฤดูกาลที่ทำงานตอนนี้เป็นแชมป์กระเพาไปแล้วอยู่ที่เส้นใน3แชมป์แล้วเป็น4แชมป์เลยสำหรับ ลิเวอร์พูลนั่นเอง โอ้ยมาถึงนี่เลยเหรอฮะสามตัวรุกนะเป็นมาโก้รอยส์ยูเรนบรันต์แล้วก็ทางด้านของมารุสโวฟนั่นเองนะจ๊ะ หน้าเป้าเนื้อหอมเลยว่าที่นักเตะของแมนซิตี้อย่างเฮอร์ริงบราวน์ฮาเลนนั่นเองนะอ้าวนั่นก็คือตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามทีนี้ความน่าจะเป็นของเกมในวันนี้เนี่ยเจ๊ดำมองว่าเป็น DerKlassiker ที่เจอกันถูกที่ถูกเวลาฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่ดอร์ทมุนด์เองก็ได้ตัวผู้เล่นที่พวกเขาต้องการอย่างเออร์ลิงฮาเลนอย่างมาโก้รอยส์จูดเบลลิงแฮมมาเนลคันชีพวกนี้ฟิตพร้อมทั้งหมดส่วนบาเยิร์นเองเนี่ยก็เช่นเดียวกันนักเตะตัวที่แบบเป็นกำลังสำคัญอย่างเลวันดอฟสกี้โทมัสมูลเลอร์โจโชคิมมิชพวกนี้ก็ยังถือว่ามีพิษสงรอบตัวเช่นเดียวกันกับดาวรุ่งอย่างจามามูเซล่าอัลฟอนโซเดวิสพวกนี้ก็ฟอร์มร้อนแรงเป็นตัวหลักของทีมไปเรียบร้อยนะเพราะนั้นวันนี้เจ๊ดำมองว่าเกมน่าจะแลกกันสนุกตามสไตล์ DerKlassiker แต่ความที่บาเยิร์นเล่นในบ้านแล้วสถิติ head to head 7 นัดล่าสุดชนะดอร์ทมุนด์ได้ทั้งหมดในทุกรายการที่เจอกันเจ๊ดำว่าวันนี้แลกกันไปแลกกันมาอาวุธหนักอยู่ที่บาเยิร์นมิวนิกซึ่งถ้าเอาทางด้านเออร์ลิงบราวน์ฮาลันด์อยู่เนี่ยเกมรุกของดอร์ทมุนด์ก็ด้อยความอันตรายไปพอสมควรเพราะนั้นวันนี้เบียดกันไปเบียดกันมาหมัดบาเยิร์นพี่เสือหนักกว่าเสือเหลืองดอร์ทมุนด์เพราะฉะนั้นเจ๊ดำมองว่าบาเยิร์นมิวนิกน่าจะเบียดเอาชนะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ได้ไม่ยากเท่าไหร่นักอาจจะฟังชื่อชั้นดูยากแต่น่าจะจบด้วย3แต้มของพี่เสือนะสกอร์ที่เขาว่าจะเกิดขึ้นบาเยิร์นมิวนิกชนะดอร์ทมุนด์ 2-1 หรือ3-1นะให้ประตูหนึ่งของดอร์ทมุนด์เข้าไว้ก็แล้วเพราะเกมรุกเขาอันตรายเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่เสือนะน่าสนใจคบพี่เสือไว้ไม่ผิดหวังนะจ๊ะและนี่คือทั้งหมดของเจ๊ดำพรีวิว DerKlassiker นะจ๊ะบาเยิร์นมิวนิกดวลกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ค่ำคืนนี้นะ 5 ทุ่มครึ่งในบุนเดสลีกาเยอรมันนั่นเองนะก็อย่าลืมนะชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเจ๊ดำด้วยกันละกันนะแฟนเพจเจ๊ดำ YouTube TikTok IG เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่ง Follow กันได้เลยนะอีหอยหลอดทั้งหลายนะอ้าววันนี้ดูฟุตบอลให้มีความสุขสนุกกับฟุตบอลกันละกันเนาะโอ้โหเตะกันเยอะมากสำหรับค่ำคืนวันเสาร์แบบนี้ก็แบ่งใจไปเชียร์พรีเมียร์ลีกหน่อยก็แล้วกันลุ้น top four อยู่นะ 6 โมงครึ่งนะอาร์เซนอลเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะจ๊ะเอาฝากไว้ด้วยกันแล้วกันเนาะและเหมือนเดิมนะอวยพรกันในทุกคอนเทนต์ดูแลตัวเองดีๆสุขภาพกายและใจของตัวแกและครอบครัวดูแลกันให้มากๆกันแล้วกันเนาะขอพระเจ้าอวยพรนะจ๊ะแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่กับเจ๊ดำพรีวิวในทุกวันเสาร์นะจ๊ะส่วนวันนี้ ไปเว้ย